เดือนกันยานี้เราควรจะปลูกผักอะไรดีอ่าวันนี้ก็จะมาแนะนำ ผักที่เราจะปลูกเดือนกันยานี้นะคะทุกคนนี่ ผักชนิดแรกที่แนะนำนะคะขอแนะนำเป็นกวางตุ้งแล้วก็พริกนะคะทุกคนเป็นพริกจินดานะคะหรือว่าพริกอะไรก็ได้เนาะ อ่าเดี๋ยวเราจะพามาดูนะคะ อันนี้ก็เป็นกวางตุ้งนะคะทุกคน นี่ ที่แนะนำมากๆก็คือ เป็นกวางตุ้งที่ อ่าเขาขายที่เขาขายเป็นดอกนะคะทุกคนอันนี้เป็นกวางตุ้งที่เป็นดอกนะคะ อ่านี่นี่เลย ใครที่ยังนึกไม่ออกว่ากันยานี้เราจะปลูกผักอะไรดีขอแนะนำเป็นผักกวางตุ้งเลยนะคะทุกคนนี่ อันนี้เราก็เอามาหว่านแค่นิดเดียวเนาะ อันนี้ก็พร้อมที่จะไปลงแปลงแล้วนะคะทุกคนนี่ กำลังสวยเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำแปลงแล้วก็ เอาน้องของเขาไปลง อยู่ที่แปลงได้เลยนะคะทุกคนนี่ อ่า อันนี้ก็เยอะอยู่นะคะ อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่า ก็ได้เยอะอยู่นะคะเราเอาไป ปลูกลงแปลงขยายแล้วก็ได้เยอะอยู่นะ อ่าอันนี้ขอแนะนำเลยนะคะ เดือนกันยายนนี้อย่าลืมนะคะทุกคนเดือนนี้เนาะ อย่าลืมไปปลูกกวางตุ้งนะคะเป็นผักที่ปลูกง่ายแล้วก็ดูแลง่ายด้วยค่ะ ได้เก็บง่ายด้วยเนาะแป๊บเดียวก็ได้เก็บละ ผลผลิตก็ดีด้วยนะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องสวนคุณนายคุณนายด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ